ปัญหาที่หลายคนเคยเจอนะครับ อยู่ดีๆก็ไฟล์ .exe นะครับก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับดับเบิลคลิกแล้วยังไงก็ไม่เปิดนะครับหรือว่าขึ้น Error แปลกๆนะครับผมจริงๆแล้วไฟล์ exe เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของโปรแกรมใน Windows เลยนะครับถ้าเปิดไม่ได้ก็หมายความว่าเราไม่สามารถรันโปรแกรมหรือเปิดโปรแกรมอะไรได้เลยนะครับผมอันนี้ผมก็จะเปิด CapCut นะครับแต่ก็ไม่สามารถเปิดได้เลยนะครับเพราะว่าไอ้ไฟล์ run.exe เนี่ยมันค้างนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทั้งเกมหรือโปรแกรมทำงานต่างๆนะครับหรือแม้แต่บางเครื่องมือของระบบเองก็ตามนะครับก็จะใช้ตัว run exe ตัวนี้อยู่นะครับผมวันนี้รู้มากออนไลน์นะครับจะพาไปดูวิธีแก้ไขไฟล์ exe นะครับที่เปิดไม่ได้นะครับทำได้ง่ายๆด้วยตัวเองนะครับมีทั้งหมด 3 วิธีด้วยกันครับสามารถทำตามได้ทีละขั้นตอนได้เลยนะครับบางวิธีอาจจะใช้เวลาไม่กี่นาทีนะครับผมก็สามารถกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะครับผมสามารถทำได้ยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดวิธีกันในคลิปได้เลยนะครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับโอเคครับวิธีแก้ปัญหาวิธีแรกเลยนะครับก็ง่ายๆครับวิธีแรกก็คือการ restart เครื่องนั่นเองนะครับผม เพื่อเพื่อนๆอาจจะบางทีทำงานจนลืมไปนะครับโหลดนู่นโหลดนี่มาเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็มาลองเปิดแต่เปิดไม่ได้นะครับอาจจะมีไวรัสมานิดนึงแหละ แล้วมันสแกนติดอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้เปิดโปรแกรมไม่ได้นะครับลอง restart ดูสักครั้งหนึ่งก่อนนะครับผมแล้วกลับมาอาจจะเปิดใช้ได้แล้วก็ได้นะครับนี่ก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะครับแค่ restart เครื่องหนึ่งรอบนะครับผมเพราะบางโปรแกรมมันค้างอยู่นั่นเองนะครับหรือเปิด หรือ process มันค้างอยู่พื้นหลังนะครับอาจจะกดไปแล้วแหละ run ไปแล้วแต่ว่ามันไม่โชว์หน้าจอขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับผม ให้ลอง restart แล้วเดี๋ยวมาคลิกเครื่องใหม่อีกรอบหนึ่งแค่นั้นเองครับผมก็ไปลองกันดูนะครับ ถ้าเปิดมาแล้วเปิดเครื่องมาแล้วก็ยังไม่สามารถ run ได้นะครับ อาจจะเป็นที่ไฟล์นั้นไฟล์เดียวลอง run ดูก่อนนะครับถ้าไม่ได้ลอง run ไฟล์อื่นดูทีหนึ่งนะครับผม ในส่วนผมเปิด CapCut ไม่ได้ก็ลองเปิดโปรแกรมอื่นดูนะครับอาจจะได้ก็ได้ครับอาจจะเป็นที่โปรแกรมนี้ตัวเดียวนะครับที่ไม่สามารถเปิดได้นะครับ โอเคต่อมาวิธีที่2นะครับก็คือการสแกนไวรัสและมัลแวร์นะครับผม ไวรัสบางตัวจะเปลี่ยนการตั้งค่า registry ต่างๆนะครับทำให้เปิดไฟล์ .exe ไม่ได้นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะแนะนำให้สแกนด้วย Defender ที่มีอยู่ในเครื่องก็ได้นะครับผมสามารถก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ เอาไวรัสที่ protection ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ลองสแกนดูนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ลองสแกน option นะครับแล้วก็เลือกแบบ full scan ไปเลยนะครับผม หรือโปรแกรมเราเพิ่งโหลดมาจากไดรฟ์ไหนหรือว่าโฟลเดอร์ไหนเนี่ยก็ custom scan ก็ได้นะครับแล้วก็เลือก โฟลเดอร์ต่างๆไปนะครับผม นี่ก็วิธีที่2นะครับแต่นอกจากจะใช้ Windows Defender ของโปรแกรม Windows แล้วนะครับผมก็ยังแนะนำอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับเป็น Malware by test นะครับผมอ่านผิดขออภัยด้วยครับ malwarebytes.com นะครับ อันนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับผมก็ดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์นี้เลยนะครับ ก็ทำการโหลดติดตั้งเสร็จปกติเลยนะครับ ก็ทำการ scan now ได้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ดาวน์โหลดให้ดูนะครับดาวน์โหลดปกติเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมโอเค ต่อมาวิธีที่ 3 นะครับ นั่นก็คือการแก้ค่า registry นะครับ ที่ทำให้ exe เปิดไม่ได้นะครับ ถ้าเราลอง restart แล้วเปิดไฟล์ทุกเครื่องทุกอันไม่ได้เลยนะครับผมต้องเข้าไปแก้ค่าใน registry ของระบบนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ทำการกด Ctrl Shift ESC นะครับผม Ctrl Shift ESC ครับ หลังจากนั้นมาตรงที่ด้านบนตรงนี้นะครับ <coughs> ขออภัยครับ มาตรงที่ด้านบนตรงนี้นะครับ กดตรงไฟล์ครับผม แล้วก็กด run new task ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราพิมพ์คำว่า regedit นะครับผม R R E แล้วก็ G E G E D I T นะครับผม แล้วกด OK Enter ได้เลยครับ มันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้มาให้นะครับขออภัยครับ เดี๋ยวปิดไปก่อนอีกทีนึงนะครับผมลืมติ๊กตรงเมื่อกี้นะครับ เอาใหม่นะครับ มาตรงไฟล์นะครับผม แล้วก็ run new task ตรงนี้นะครับ อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็นี่ครับ regedit นะครับผม แล้วก็กดโอเคก็ได้ครับ มันจะขึ้นมาหน้าตาเหมือนเดิมนะครับ แต่เหมือนประมาณ run ด้วยแอดมินอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ไปหา key as HKey class root นะครับผมเดี๋ยวเลื่อนไปด้านบนหน่อยนะครับ กดพับให้หมดเลยครับ อันแรกเลยนะครับผม HKey class root นะครับ เปิดไฟล์ขึ้นมาครับ แล้วก็ไปหาโฟลเดอร์ .exe .exe นะครับเดินลงมานิดนึงครับ .exe นะครับ แล้วก็มาตรงที่ไฟล์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอไปครับ เปิดให้ดูให้เห็นกันแล้วกัน มาที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ ให้ทำการคลิกขวาครับทำการคลิกขวาตรง default ตรงนี้นะครับ modify ครับ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็น exe ไฟล์ตรงนี้นะครับผม บางที error อยู่อาจจะเป็นคำศัพท์อื่นนะครับผม ให้แก้มาเป็นตรงนี้นะครับคำว่า exe ไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วกดโอเคครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับผม เลื่อนลงมาเยอะๆเลยนะครับ ให้หาหัวข้อ exe ไฟล์นะครับ เป็นชื่อแบบนี้นะครับผม เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็น dot อยู่ใช่ไหมครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ให้เป็นแบบนี้นะครับ ตัว e e e f e x e ไฟล์นะครับ Exe ไฟล์นะครับผม แล้วก็ไปตรงหัวข้อ Shell ครับ เปิดขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ Open ครับ แล้วก็ Command ครับ อันนี้มาเล็กหน่อยนะครับ ตรงหัวข้อ default นี่เช่นกันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกขวาครับ แล้วก็ modify ครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น%1เดี๋ยวประโยคตัวนี้เดี๋ยวผมจะ copy เอาไว้ให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอันนี้ไม่หายก็สามารถหรือพิมพ์ตามนี้ไปก็ได้ครับ เป็นเครื่องหมาย ฟันหนูนะครับผม%1ฟันหนูแล้วก็เปอร์เซ็นต์ดอกจันนะครับผม แล้วก็กดโอเคไปได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับนี่คือการแก้ไฟล์ registry นะครับผมแล้วก็ให้ทำการปิดไปนะครับผมแล้วก็ restart เครื่องหนึ่งครั้งครับแล้วก็ลองมาเปิดดูนะครับ นั่นทั้งหมดก็เป็น 3 วิธีนะครับในการแก้ให้ .exe สามารถรันได้นะครับผมจริงๆมันมีอีกหลายวิธีเลยนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าจริงๆพอมาถึงขั้นตอนที่3เนี่ยแก้ด้วย registry แล้วเนี่ยก็น่าจะเข้าได้แล้วนะครับผมส่วนวิธีการอื่นๆเนี่ยใช้ command prompt ต่างๆเนี่ยมันก็เป็นการแก้ registry เหมือนกันแต่แค่เราใช้ command prompt เท่านั้นเองนะครับผม ในวิธีที่3เนี่ยก็น่าจะเข้าได้กันหมดแล้วนะครับ ก็สรุปง่ายๆนะครับนี่ก็คือ3วิธีง่ายๆนะครับที่ช่วยแก้ปัญหาไฟล์ .exe ที่เปิดไม่ได้นะครับลองทำตามทีละขั้นตอนก่อนละกันนะครับผม ว่าจะสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ อันแรกบางที restart ก็อาจจะได้แล้วก็ได้นะครับผมยังไงก็ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับยังไงก็ลองแก้กันดูนะครับถ้าทำ3วิธีแล้วยังไม่ได้ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มานะครับเพราะจริงๆมันมีอีกวิธีอีกหลายวิธีเลยอาจจะ advance กว่านี้หน่อยนะครับแต่ว่ามันถูกจำกัดด้วยการ ตัดต่อคลิปนำเสนอนะครับมันอาจจะยาวเกินไปนะครับผม เพราะผมเชื่อว่าบางทีเนี่ยติดแค่เนี้ย3วิธีก็น่าจะผ่านแล้วนะครับผม แต่ถ้าก็ไม่ได้จริงๆลองพิมพ์มาคอมเมนต์มาดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะหาวิธีแก้เพิ่มให้นะครับ โอเคแค่นี้คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามรู้มากออนไลน์เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดเทคนิคดีๆนะครับในการแก้ปัญหาคอมพิวเตอร์นะครับรวมถึงสาระความรู้เทคโนโลยีใกล้ตัวด้วยนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับคลิปนี้จบแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ